สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรม สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนนทบุรี มาอยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนแปรรูปนมแพะบ้านละหารฟาร์ม วิสาหกิจชุมชนแห่งนี้ ตั้งอยู่ที่ตำบลละหาร อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี สถานที่แห่งนี้ก่อตั้งขึ้นมาจากความตั้งใจของคุณสมภาส นูรดินซาฮิบ อดีตรองหัวหน้างานฝ่ายผลิต โรงงานนมผงโครงการส่วนพระองค์จิรดา ซึ่งคุณสมภาสนั้นมีความเชี่ยวชาญด้านการแปรรูปนม จึงได้ร่วมกับเกษตรกรฟาร์มนมแพะในพื้นที่ ร่วมกันก่อตั้งวิสาหกิจชุมชนแปรรูป นมแพะบ้านละหารฟาร์มขึ้น เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะนมในจังหวัดนนทบุรี ให้มีแหล่งรองรับผลผลิตนมแพะนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันวิสาหกิจชุมชนแปรรูปนมแพะบ้านละหารฟาร์ม มีกำลังการผลิตอยู่ที่ 1,000 กิโลกรัมต่อวัน นำนมแพะ มาแปรรูปเป็นนมแพะอัดเม็ด ด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยตามหลักสากล อีกทั้งยังได้การรับรองคุณภาพและมาตรฐานจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา และมีการประกันราคาน้ำนมที่กิโลกรัมละ 50 บาท เป็นผลให้สมาชิกของวิสาหกิจชุมชนแปรรูปนมแพะ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สร้างความเข้มแข็งและเกิดการจ้างงานภายในชุมชน มากไปกว่านั้น วิสาหกิจชุมชนแปรรูปนมแพะบ้านละหารฟาร์มกำลังเร่งพัฒนาเครือข่าย เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะเป็นโมเดลฟาร์มแพะตัวอย่างให้กับผู้ที่มีความสนใจอีกด้วย หากท่านใดมีความสนใจผลิตภัณฑ์แปรรูปนมแพะ สามารถติดต่อได้โดยตรงที่วิสาหกิจชุมชนแปรรูปนมแพะบ้านละหารฟาร์มได้เลยค่ะ